ครับสวัสดีครับโชคชัย Channel นะครับ มือนี้มาตามแนวทาง สูตรเด็ดลุงสอนะครับ เข้ามาแล้วสี่งวดติดนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ห้านะครับสิบหกสิงหานี่ครับ พี่น้อง ไปรับส้มรับฟังนำกันครับ พี่น้อง สูตรเด็ดลุงสอนะครับสี่งวดติด งวดนี้งวดที่ห้าได้ครับ พี่น้อง ตามกันไปฟังนำกันครับ พี่น้อง
หลายตัวอยู่วันนี้เดี๋ยวสิเอาเลขตัดออกให้เบิ่งก่อน
บ่หวัดดีพี่น้องก่อนบ่พศ
ที่เว้าให้ฟังก่อนเลขที่ตัด เอาสิแล้วไป
พร้อมแล้วจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้บ่เห็นหน้าพี่น้องแอดมินโดนแล้วก็คิด
สวัสดีค่ะ
บ่เห็นหน้าโดนเนาะลุงสอหายหน้าหายตา
ฮอดเนาะ ครับก็ยัง
ไปใส่เนาะลุงสอก็บ่เห็นหน้าเห็นหนวด
โอ้ไปเอ็นน้ำลูกครับ ไปเที่ยวอยู่แถวแถวละพัทยาชลบุรีนะครับ
โอ้ ไปทะเลเหมือนกัน
ที่ประจวนลุงเท่า
ครับที่ไปจอดลุงเท่าไปทะเล
มื้อนี้มาปล่อยตัวใดครับพศแนวทาง
มื้อนี้ มาปล่อยแนวทาง เลขสูตร เลขสูตรลุงสอครับ
เข้ามาจากงวดแล้วครับพอ
ที่เข้ามาที่นับได้ก็คือสี่งวดติดนะครับ
โอ้ย
งวดนี้เป็นงวดที่ห้าแต่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิบ่เห็นดอกเนาะเพราะว่าหางเทียก็ลงแต่เจ้าของ
มันบ่รับ
<laughs> มันบ่รับ
ครับ
เอาเอาตนบ่รับนี่แหละพี่น้อง ที่จริงสูตรนี่ออกปุ๊บได้เลย
อืม
อืมบ่มีการล่อออกปุ๊บ
งวด
คำนวณให้เลย
งวดที่ผ่านมากับเขาอยู่มันบ่ครับ
ครับงวดที่ผ่านมามันเข้าให้ศูนย์หามันออกหาศูนย์ครับนะมันเข้าตัวกลับ
ไปทายแต่ผู้อื่น
ครับ <laughs> อยู่นี่เลข
อยู่ใกล้ๆกันเลยบ่ได้ใครได้ทายกัน
ครับ เลขมันอยู่ไกลๆนี่แหละพี่น้องนะสำหรับมือนี้เดี๋ยวสิอ่านให้พี่น้องฟังก่อนเนาะ
ครับ ครับ
เขียนตามไปก่อนเพราะว่าทางแอดมินขอเวลานิดหน่อย
ขอเวลาจักหน่อย ครับ
บ่เกินสิบนาทีเป็นอย่างช้าเนาะช่วงเจ็ดนาทีแปดนาทีก็สิโชว์ตัวเลขให้พี่น้องเฮาได้เห็นได้ไปพิจารณาเบิ่งเลขสูตรลุงสอที่จริงสูตรนี่นี่ถ้าสิบอกเราเฮ็ดมาโดน
สูตรโบราณบ่พ่อ
สูตรคักก็โบราณ
โอ้
เฮ็ดจนนั่นผู้เฮ็ดจนตายปาเนาะ
อืม
อืมผู้เพิ่นเฮ็ดมาที่ผู้เพิ่นเจ้าของสูตรนะครับแต่บ่มันว่าคุยคือสูตรเพิ่นนี่มันมันส่วนมากมันสิเข้าก็บ่ได้ว่ามันสิเข้าซุงวด
มันแม่น
แต่ว่าแม่นหลุดหน่อยนะพูดถึงว่าถ้าเอาถ้าเอาชุดเต็มนี่บ่หลุดเลยล่ะคันชุดเต็มของเพิ่น
ครับ
แต่เฮาก็บ่มาดอกมันหลายครับสิบกว่าหางคือกันแต่ว่าอันนี้ชุดตัดแล้วนี่งวดนี้มีเก้ามีเก้าหางครับสิบกับเลขสามตัวชุดสามตัวให้หนึ่งชุดนะครับให้พี่น้องไปตัดเอานะครับ มันมีเลขเด่นอยู่ เลขเด่นก็คือเด่นหนึ่งเด่นสามเด่นแปด แต่ว่า ในสามตัวนี่ คันถามพศว่ามักตัวใดก็คือ ที่มักอีหลีเจ้าของมักอีหลีเนี่ยมักหนึ่งกับแปด มักหนึ่งกับแปดอันนี้คือเลขเลขเด่น ที่มักเนาะแต่ว่าเลขจับคู่ เลขจับคู่ผัดไปมักหลักแปด
เอจับคู่
อืมแต่ว่าบ่มีแปดหาครับเป็นหยังจึงบ่มีตีตัดทีมครับนี่เด้ตัดทีมแม่นอีหลีเด่นว่ามันเดี๋ยวสิว่าโอ้
อ่า
นี่
ตัดออกแล้ว
เนี่ยแปดห้าไม่เอามาแปดแปดไม่เอามาครับ ตัดทีมอีหลีเดี๋ยวสิว่า
ตัวมันสิออกบอกพ่อสอ
แปดสามก็บ่มานี่ แปดสามก็บ่มาที่แรกว่าสิเอาแปดสามก็ตัดออกไปแปดเก้าก็บ่มาที่จริงมันมีอยู่ในสูตรมัดครับมีหกมีเจ็ดหางเดี๋ยววันนี้ว่าโอ้ยเบ้ามันแมนบ่เนาะพ่อใหญ่สอแมนอีหลี เลขตัดทิม
เมื่อก่อนเราก็ตัดทิ่มนี้ตัวหนึงตัวมันออก
งวดก่อนนี่คันบ่ตัด <laughs> สองห้าห้าสองออกมันก็เข้าทั้งล่างทั้งบนครับ งวดก่อนพุ่นมันยังเข้าทั้งล่างทั้งบนอีหลีงวดนั้นครับ
ตัดตัวใดออกตัวนั้นนะ
แต่ว่างวดนี้ให้พี่น้องเขียนตามกันเนาะ
ครับ
เด่นหนึ่ง เด่นสามเด่นแปดอันนี้คือเลขหลักครับ เป็นเลขหลัก จับคู่ ชุดสามตัว ให้ไปหนึ่งชุดครับให้ชุดเดียว ให้พี่น้องไปตัดเอาถ้าอยากตัดว่าตัดก็ เดี๋ยวแต่พี่น้องสิตัดหรือว่าตัดนะแต่แต่จริงๆก็อยากให้ตัดละมันก็มีตัดออกมาก็มีหนึ่งแปดหนึ่งหก แปดหกเท่านั้นแต่แปดหกจับมาให้แล้วอีพีแล้วครับ ชุดสองตัว เอาหลักหนึ่งก่อนนะครับหลักหนึ่งมี หนึ่งสอง หนึ่งห้าหนึ่งเก้า มีอยู่สามคู่ครับ หลักสาม มีสามเจ็ดสามหนึ่ง แล้วก็สามสี่ครับ
โอ้จับจับสามหลัก
ครับจับให้สามหลัก หลักแปด มีแปดศูนย์ แปดสองแปดหกอันนี้คือตัวที่จับมาให้
อืม
ที่จริงมันมีเจ็ดคู่ แต่ว่า เลขเบิ้ลว่าจับมาให้จักจัก จักชุดนะครับเลขเบิ้ลแต่ว่ามันมีอยู่ในสูตรมันมี ถ้าเบิ้ลสีมาคันตามสูตรของพศเนี่ยถ้าเบิ้ลสีมามันสีมา หนึ่งหนึ่งสามสามแปดแปด
นะฟังเอาเด้อ เอฟ ซี
ถ้าเบิ้ลสีมาคือหนึ่งหนึ่งสามสามแปดแปดนะครับ งวดนี้เลขเลขน่าจะมาล่าง คือเลขติดศูนย์กับติดสอง
ถามมาล่าง
อืม
เลขน่าจะมาล่าง
น่าจะ
น่าจะมาล่างครับ คือติดศูนย์กับสอง ก็เลยคิดว่า แปดศูนย์แปดสองนี่ แต่ หนักล่าง บนเบาจังซี่นะ คันที่ว่า โอ้ยยิงล่างอย่างเดียวหามัน หามันไปขึ้นบนพี่น้องก็สิหายเอาเด้เนาะนี่แหละก็คือ เอาเดี๋ยวทวนให้ฟังอีกเทื่อนึงครับ สามตัวนะครับ หนึ่งแปดหก หางเดียวโดดๆครับ หนึ่งแปดหก เป็นหยังที่จับแปดหกมานี่คือจริงๆแล้วนี่ มัน มันน่าจะเป็นเลขดับพร้อม แปดหกแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะมาบนก็เลย ดึงมาใส่หนึ่งแปดหก ก็บ่แน่ละ
โอ้งวดนี้มีสามตัวนำบ่พศ
หนึ่ง มีสามตัวหนึ่งแปดหก ครับ หรือหลักร้อยผู้ใดมีหลักร้อยเด็ดๆก็มาใส่ลองเบิ่ง มันก็บ่แน่เพราะว่า คาดว่ามันจะมามาบนแปดหกเอาเดี๋ยวทวนอีกเทื่อนึงครับ จับคู่สองตัวนะครับหนึ่งสองหนึ่งห้า หนึ่งเก้า สามเจ็ดสามหนึ่งสามสี่ แปดศูนย์แปดสองแปดหก ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ้งพี่น้องลองเอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เบิ้งครับ
ตาวิ่งเด้ครับ วิ่งตัวใดครับตาแล่น
ครับถ้าวิ่งบ่ เส้นวิ่งเส้นลูดนี่เว้าเพิ่นมักในใจนี่ มีหนึ่งกับแปด
หนึ่งกับแปด
หนึ่งน่าจะมาบน แปดน่าจะมาล่างสินะคันถ้าแต่ว่าก็ แล้วแต่เพิ่นมัก แต่เลขเด่นมันมีสามตัวมันมีหนึ่งมีสามมีแปด ถ้ามันให้เจ้าของวิ่งเจ้าของสิวิ่งหนึ่ง ตัวรองก็คือแปด แต่ว่าก็หลายเสี้ยนหลายอาจารย์เพิ่นก็ว่าบอกว่าแปดนี่มาเป็นล้านคนนี้
แปด
เพิ่นว่า
โอ้
<laughs> เพิ่นว่าอืม แต่ว่าพศบ่ได้ว่า นะครับ แต่ว่าจับมาให้คือเด็กเด่นมันมีแปด ก็คาดว่าแปดนี่ มันบ่น่าจะหลุดงวดนี้ บ่น่าจะหลุด แต่ว่าเลขซุ่มเพิ่นดังๆของเพิ่นน่ะบ่ได้จับมาจากตัวตัดถิ่มหมด เพราะว่า แปดห้าก็ตัดแปดเก้าก็ตัดแปดสามก็ตัด ตัดออกหมด
มีดับบ่ครับ
เลขดับบ่
ครับ
เลขดับนี่
ดับเอาอยู่บ่ครับ
ดับนี่เว้าพื้นดับบนล่างมันมีแล้วแต่มันเป็นชุดพุ่นเนาะ
ครับ
เลขดับนี่ถ้าบน บนนี่หกแปดนี่ดับสั่งมั่งแล้วล่ะ
อ๋อหกแปด
แต่ แต่ตัวกลับบ่บนเด้
ครับ
อันนี้มันมาเป็นล่างก็ได้ แต่แต่หกแปดบนนี่บ่น่าจะมาเพราะตามศูนย์บ่มานะครับ
ครับ
เจ็ดสี่เก้าหก ศูนย์สองหนึ่งแปด สองสี่สามศูนย์สี่หกซุ่มนี้เป็นเลขดับมันแมงวันเนี่ยแต่ว่า มันก็ลอยมาอยู่หาเรื่องเทียก็ได้ส่วนมากมันก็เอาอยู่
เอาอยู่
แต่ปีหนึ่งก็หลุดที่มันเอาบ่อยู่หน่อยแต่มันก็มีคือกันที่มันหลุดมามันเป็นจั่งซั้นมันก็
ครับ
เอาว่ารับประกันล้านเปอร์เซ็นต์บ่ได้คือว่านะ
สูตรสูตรครับ
สูตรดับสูตรดับมันมีคาดว่าคาดว่าสิดับนะ
ดับเอาอยู่
<laughs> ดับ
ดับเอาอยู่
เอา
บ่แม่นเอาอยู่
แต่ว่าเฮาเอาตัวเฮานี่แหละเอา
ขออีกหนึ่งนาที
เอาเด่นเด่นเนาะเอาเลขเด่นครับ
ครับ ครับ
คุยกันไปนำเอาเลขเด่นไปนำเลขเด่นก็มีหนึ่งมีสามมีแปดหนึ่งในสามตัวนี่คาดว่าต้องมาให้เห็นนะครับบางอาจารย์เพิ่นก็เด่นเด่นหลักสาม
อันนี้บนบวกล่างเลยบ่ครับ
อันนี้บนบวกล่างครับแต่พูดถึงว่าผู้เฮ็ดส่วนมากสิบ่บวกแต่ว่าอันนี้เมื่อสูตรมันเฮ็ดออกมาผสมกันแล้วก็เลยเป็นสูตรบนล่างนะครับ
ครับ
กลับบ่พ่อสอ
ถ้าตามสูตรตามสูตรคือตรงแต่ว่าให้พี่น้องกลับไว้ครับเอาเอาตัวตรงเอาตัวตรงหลายเอาตัวกลับหน่อยครับคือตามสูตรถ้ามันออกมาจริงๆคือคือเลขที่เฮ็ดออกมานี่สิเป็นเลขหลักสิบหนึ่งสามแปดเนี่ย
ครับ
เป็นหลักสิบ
จริงๆแล้วมันเป็นเลขหลักสิบ
อืม
ครับถ้ามันมาถ้าตามสูตรอีหลีมาตามสูตรโป๊ะเนี่ยคือหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งเก้า
อ่ะขอเบิ้งนะครับบาทนี้พ่อสอ
สามเจ็ดสามหนึ่งสามสี่อย่างสินะเอา
ครับเอาพี่น้อง
เบิ่งพี่มันจังแน่นอนครับเอาทั้งนี้ก่อนเด้
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอ บนบวกล่าง
อบนบวกล่างครับงวดนี้ก็เอาเก้าหางไปก่อนงวดหน้าขันมันเข่าอีกบาดนี้จักน้อยสิวงกลมให้หางเดียวโคโลนี่พ่อใหญ่สอ
โอ
อุ้้ย
คือคักแถบ้านนี่
เกิดความมั่นใจแล้วคันมันเข้าเนาะพศ
อืม ทำไมขันมันเข่าเฮาก็เกิดความมั่นใจอีกเพราะว่าเฮาเลขเฮาเฮาเฮ็ดเอาเนาะเฮา
จักเปอร์เซ็นต์พศรอบนี้จ้า
บ่เพิ่นผู้เฮ็ดน่ะมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดครับ
อ้าวพศมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้อง
คนเฮ็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดแต่ว่ามันสิมาบ่มาอันนั้น
อยู่กับ
มันก็รับประกันบ่ได้เนาะครับตัวเลขมันเป็นเพียงแนวทางให้พี่น้องพิจารณาเอาครับ
เห็นบ่ครับพี่น้องอย่าเหลี่ยมๆจักหน้อยนะครับ
เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
เอาทั้งนี้เนาะทั้งนี้เห็นไปนี่ตัวเลขมันก็เป็นเพียงแนวทาง
ครับ
สูตรลุงสอ
ครับบ่มีผู้ใดฮู้มันสิออกตัวใดนะครับเฮ็ดได้จังได๋ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่ง
ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
สูตรลุงสอมาแวว
ตามนี้แหละครับ
เขาแม่งวดแล้วก็พ่อสอ
สี่งวดติดครับ
สี่งวดติดด้วยครับ พี่น้องสูตร
อืมตามเบิ่งงวดที่ห้าครับ
สูตรเด็ดลุงสอนะครับ
ครับนะถ่ายคลิปก็ให้พี่น้องโชคๆกันหมานกันเด้อครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
และสวัสดีครับ